วันนี้เดี๋ยวเราจะพาคริสมาที่มูลนิธิกระจกเงา
ค่ะ
แล้วก็มาทำการคัดแยกหนังสือกัน คือเราจะมีหนังสือมาคนเขาบริจาคกันมาเยอะแยะเลย แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะหนังสือนี่
ประเภทไหนบ้าง
มีประเภทไหนบ้าง ผมว่าเราคุยกันเยอะไปแล้วครับ เดี๋ยวพาคริสเนี่ยเข้าไปที่มูลนิธิดีกว่าว่าวันนี้เรามีกิจกรรม่อะไรให้คริสทำบ้าง
ค่ะ ใช โอเคไปกันเลยดีกว่าไป
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะน้องๆ
สวัสดี
สวัสดีคร
น่ารักทุกคั
ค่ะ
บสวัสดีพี่สุกี้ครับ
นนะคะ ก็ ใน ฐานะองค์กรนะคะมูลนิธิกระจกเงาก็ยินดีต้อนรับหมอเก่ง น้องคริสโตเฟอร์ น้องแอปเปิลนะคะ
ต้องคริสโตเฟอร์โจนาธานรอยเคสด้วยครับ
โจนาธาน ชื่อยาวมากเลยครับ วันนี้มาทำภารกิจอาสาสมัครกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำภารกิจหน้างาน ก่อนที่เราจะไปเหนื่อยไปใช้พละกำลังร่วมกันเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับองค์กรก่อน มาทำความรู้จักก่อนว่าภารกิจหน้างานอาสาสมัครวันนี้ที่กระจกเงาเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นพี่ขอแนะนำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะมาดูแลหน้างานเรานะคะ คนแรกพี่ขวัญค่ะพี่ขวัญอยู่ทีมแบ่งปัน เดี๋ยวจะดูแลเรื่องการคัดแยกสิ่งของที่ได้รับบริจาคเข้ามานะคะ คนที่สองคือพี่อิง พี่อิงอยู่โครงการอ่านสร้างชาติ อ่านสร้างชาติเนี่ยเราจะเห็นว่ามีหนังสือเยอะแยะในโกดัง มีตู้เย็นพังแล้ว แล้วมาทำเป็นตู้เย็นน่ารักน่ารักข้างหน้าห้องเป็นงาน DIY นะคะ ก็เป็นผลงานที่พี่อิงเนรมิตขึ้นมากับเพื่อนๆอาสาสมัครที่เข้ามาช่วยงานที่กระจกเงานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภารกิจอาสาสมัครวันนี้เราทำอะไรกันบ้างเชิญน้องแตงกวาเลยจ้ะ อันแรกเป็น กิจกรรมคัด key pack ค่ะ โครงการอ่านสร้างชาติ คัดแยกประเภทหนังสือที่ได้รับบริจาคนะคะ กระบวนการของการคัด key pack คืออะไร ก่อนที่เราจะนำหนังสือส่งมอบกับโรงเรียนเนี่ยค่ะ เราได้รับหนังสือมาเยอะเลยวันหนึ่งก็จะมีคน walk in มาบริจาค วันหนึ่งก็จะมีการไปรับหนังสือที่บริจาคเข้ามานะคะ แต่ว่ามันยังไม่ได้เลือกมันเลย มันยังไม่ได้จัดหมวดหมู่เลย กระบวนการนี้คือกระบวนการของการคัดนะคะ ในส่วนของกระบวนการคีย์เนี่ยคือการคีย์ลงคอมพิวเตอร์ คีย์ว่า คีย์รหัสหนังสือนะคะ และอีกอันนึงคือกระบวนการของการแพ็ค แพ็คนี่คือการนำหนังสือใส่กล่องไปรษณีย์แล้วก็เขียนระบุชื่อโรงเรียนไป โดยเราจะส่งมอบฟรีเลยให้กับโรงเรียน โควต้าโรงเรียนละ 5,000 บาท แต่ไม่ได้คิดเงินเขานะคะค่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เรามาอยู่สถานที่ที่เราจะคัดแยกหนังสือกันแล้วนะคะ ดูในนี้มีหนังสือเยอะแยะเต็มไปหมดเลยรอบตัวของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจกันพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ พร้อมครับ นิยาย
นิยาย
หนังสือเรียนนะครับหนังสือวิทยาศาสตร์นี่เล่มนี้ผมก็เรียนเนี่ยตอนป .6 เราจะเห็นเลยว่ามันหนังสือมันมีหลากหลายประเภทมากแล้วก็ทุกคนก็แพ็คลงกันมาเราก็จะแยกประเภทเพื่อเวลาเราส่งมอบให้กับโรงเรียนเนี่ยเขาจะได้ไปจัดได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรอะจริงๆเราจะได้รู้ด้วยว่าเรา
เฮ้ยแอปก็เรียนแอปก็เรียน ใช่
เข้าหมวดหมู่
มีหนังสือประเภทอะไรบ้าง
ให้มันเป็นหมวดหมู่อย่างห้องสมุดอย่างที่โรงเรียนเขาจะแยก
อืม
บรรณารักษ์เนี่ยบรรณารักษ์
หมวดกัน ใช่เขาจะแยกหมวดแล้วก็จะมีเหมือนหมายเลขรหัสว่าเป็นหมวด008 009แล้วอยู่หมวดไหนทำให้คนที่เข้าไปในห้องสมุดเนี่ยเขาหาหนังสือได้ง่ายขึ้น
อ่า แต่ 007นี่
ใช่
ล่ำนะ
ไม่ใช่
วันนี้ก็มีหนังสือทั้งหมดอยู่ประมาณ 1,371 เล่มนะครับ
<laughs> จริงเหรอ
ก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลาจัดกันทั้งหมด
อันเนี้ยเคยเรียน
อันนี้เคยเรียน
เอ้ย เฮ้ย
มอะไรวะ
ป
ปอบ
นี่มัน
ประถมศึกษา
สี่ครับ
อ๋อป .4
ปีที่สี่
เฮ้ยของพี่ไม่ได้เป็นเล่มหน้าตาอย่างนี้แล้วอะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป
ครับรู้สึก
จัดหนังสือกันเลย
โอเค
แล้วเดี๋ยวประเด็นคือเราจะเริ่มตรงไหนครับตรงนู้นแล้วกันนะ
รู้มะว่าใครแอบคิดถึง
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
รู้มะว่าใครที่คอยห่วง
ถ้าที่รู้มันคงไม่มีนะ
รู้มะว่าใครที่คอยห่วง
ฮะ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 
เขาฝันถึงเธอมาตั้งนาน
มันคงไม่มีมันคงไม่จริงมันคงไม่มีนะ
ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็นว่าใครที่เป็นขนาดนั้น รู้มะเขารอ
แล้วปกติคริสชอบอ่านหนังสืออะไรครับ
ก็ อ่านหลายแนวครับก็อะไรที่มัน เห็นอันไหนน่าสนใจก็อ่านเลย
เป็นแบบนิยายอะไรอย่างนี้อ่าน
นิยายก็อ่านครับจะอ่านพวกแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อะไร
อ๋อ
การ์ตูนล่ะการ์ตูนพวกการ์ตูนตาหวานนะ
ไม่อ่าน
แอปอ่านไหม
ไม่อ่าน
ไอ้เหี้ย
จริงๆจริงๆอย่าง เพื่อนๆเนี่ยเขาจะแบบสะสมนิยายเกาหลีกันอย่างเงี้ยแอปก็ไม่อ่านนะเคยอ่านสองเรื่องแล้วก็ไม่อ่านเลย
จริงเหรอ
จริงเพราะว่าเป็นคนที่แบบถ้าเกิดอ่านแบบ
เฮ้ยอาจารย์เผ่าของพี่
แค่ครึ่งนึงเนี่ยมันจะแบบไม่ไหวต้องอ่านให้จบทีเดียว
ทำไมมาเละเทะ
ถ้าแบบนี้เอารีไซเคิล
ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ก็หลังจากที่รถเนี่ยไปรับหนังสือที่บริจาคมานะครับก็
ค่ะ
เอารถกระบะหรือบางทีก็เป็นรถบรรทุกเลยนะครับขนมาแล้วก็มากองไว้ตรงนี้
อืม
ที่กองก็คือจะเป็นที่ตรงนี้นั่นเองและเมื่อกี้เนี่ยเราทั้ง3คนก็ได้ช่วยแยกไปส่วนหนึ่งก็คือขั้นแรกนะครับเขาจะแบ่งการแยกเป็น2ขั้น
ค่ะ
ขั้นแรกเนี่ยเราจะแยกแบบง่ายก่อนคือหนังสือที่ใช้ได้หรือหนังสือที่ใช้ไม่ได้แต่จริงๆมันไม่ถูกนะเพราะหนังสือที่ใช้ไม่ได้ก็คือเอาไปใช้รีไซเคิลต่อนั่นเอง
ใช้ไม่ได้ อืม
นะครับแล้วก็ขั้นต่อไปพอเราแยกหนังสือที่ใช้ได้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีแยกสีกับแยกเป็นขาวดำด้วยนะครับหลังจากนั้นเราจะไปแยกหมวดหมู่กันทางด้านนู้น
ใช่
เหนื่อยยังครับคริส
ยังครับ
ยังนะครับ
ครับ ยังไปได้ต่อเยอะ
Are you ready?
I'm ready.
ถ้าพร้อมแล้วก็
โอเค
ไปต่อเลยดีกว่าค่ะ
รู้ไหมกับเธอแล้วเราไม่กล้าคิด
ก็ลองคิด
เพราะคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้
รู้อยู่ก็รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหนอะ
ตอนนี้กำลังแยกว่า อันไหนอยู่หมวดไหนแล้วค่อยไปใส่ชั้นทีเดียวเลยครับ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ทำไมจะไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก
เธอไม่เคยรู้
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
เปิดมาเนี่ยเจอเนี่ย บอกว่าเฮ้ยนิตยสารนี่เขาไม่เอานี่นะ ตูมตาม
เฮ้ย เดอะสตาร์7ค่ะ
นายต้องไปอยู่ในหลังโน้นไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้
อ้าว อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
เขาไม่เอานิตยสารเนี่ยเหรอ
เอาอันนี้มันยังดีอยู่นี่
งั้นพี่ขอฉีก
นี่ใครอะน่ารักจังเลย
ก็ตายละ
<laughs> นี่เดี๋ยวเดอะสตาร์9ก็ต้องมาถ่ายอย่างนี้ เอ้ยใครอะ
เฮ้ยสมัยก่อนอ้วนนะแอปเปิลเนี่ย
ไม่ใช่เดอะซีวี
อ๋อ
ดูว่าความทรงจำของพวกเรา เดี๋ยวเดอะสตาร์9จะต้องได้ถ่ายอย่างนี้จำท่า pose เอาไว้นะคะ ดูนี่ พี่แอมพี่ตุมตาม
เอาไปรีไซเคิลไหม
เอาไว้นี่แหละ ดีๆอยู่แล้ว
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
ทุกคนจะได้เห็นเรา
เธอเองคิดอย่างไร ถ้าเธอได้รู้ว่าใครชอบเธอ
แล้วเธอเองพูดอย่างไร เธอคิดจะบอกว่าใจตรงกัน
ยังไม่ผลิตยังไม่มีเลย
แต่เขาคัดเลือกไอ้พวกจิ๊กซอว์มานี่
ว้าว
เฮ้ย
พี่ว่าเขาต้องนับชิ้นว่ามันครบพันก่อนไหม
เดี๋ยวประเด็นคือ เขาต่อเสร็จแล้วด้วยเขาแงะออกมานะ
ใช่มาใส่ให้
เนาะ เราต้องทำลายก่อนไหม
ไม่
เด็กที่เอาไปเขาจะได้มีความรู้สึกแบบ
ใช่ต้องทำลาย
ทำลายด้วยกัน
เขาต่อง่ายสิ
มันจะครบไหมเนี่ย กลัวมันไม่มีที่ล็อกเนี่ยนะกลัวมันเปิดมากเลย
นี่ไงเริ่มชำรุด
นี่เนี่ยพี่ว่าใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ฮะ
เปิดมาได้มีคู่มือในการอ่านด้วย
มันเป็นคู่มือจิ๊กซอว์
เฮ้ยเอาออกมาไอ้พวกนี้ก็ยอมให้ตูใส่เข้าไปได้ไงเนี่ย
ก็งงมันเป็นคู่มือจิ๊กซอว์ยังไง
ใส่นี่คู่มือการแต่งงานเข้าไปนี่แทน
ไม่ใช่
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
เห็นภาพบรรยากาศแล้วเรียกว่างานนี้หนุ่มคริสเขาเต็มที่มากๆนะคะ ถึงแม้อากาศจะร้อนไปสักหน่อยแต่เจ้าตัวก็สู้ไม่ถอยค่ะ แหมแบบนี้เขาเรียกว่ามาด้วยใจอาสาล้วนๆใช่ไหมล่ะคะหนุ่มคริส
หลังจากที่เราได้คัดเลือก8คนสุดท้ายของ The Star 9
ไม่ใช่คัดเลือกหนังสือ
หลังจากที่เราคัดเลือกหนังสือแยกประเภทไปพอระดับหนึ่งนะครับ เราก็ได้ช่วยงานเขาไปถึงแม้จะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแต่เราก็เหนื่อยนะครับ
แต่เราก็เต็มใจที่เราจะเหนื่อยถึงแม้อากาศร้อนแค่ไหนเนี่ย
ภูมิใจ
เราก็แบบสุดพลังอ่ะ
แอปเปิลนี่แก้ช้านะ
ทำไมอ่ะ
ต้องแก้ต้องแบบปุ๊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 บ
เราก็ไม่รู้ว่าพี่หมอเก่งเขาจะพูดจริงหรือเขาพูดเล่นนะคะเพราะว่า
พูดเล่น
เพราะว่า
เพราะเหนื่อยจริง
อ่ะ
โอเคอ่ะตอนนี้เราก็ได้มีหนังสือนะครับมาจากของบริษัท Exact ของเราด้วยมาให้มอบให้กับทางมูลนิธิกระจกเงานะครับ
ใช่อยากรู้มีเยอะแค่ไหนเชิญหนุ่มคริสเอามาเลย ว้า
นี่ครับ
ว
เมื่อกี้ไปนั่งเรียงมาใช่ไหม จะเห็นว่าหนังสือของเรานะครับจะเต็มเปี่ยมไปด้วย หนังสือทางวิชาการบทความแล้วก็ textbook ต่างๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำงานเกี่ยวกับทางด้านบันเทิงไงมันก็เลยต้องเป็นหนังสือบันเทิง
ใช่หนังสือบันเทิงนะคะก็สามารถถ้าเกิดใครสนใจนะคะอยากบริจาคหนังสือแบบนี้หรือเป็นหนังสือกะทุกๆอย่างเลยทุกประเภทเลยสามารถบริจาคได้และนอกจากที่จะเป็นหนังสือเนี่ยยังบริจาคแบบพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้นะ
คืออะไรที่ใช้ได้บนโลกใบนี้ครับที่ยังใช้ได้อยู่นะครับก็บริจาคได้เลยจะเห็นจากด้านหลังนี่โหอิเล็กทรอนิกส์เยอะตะกี้ก็มีพวกของเล่นนะพวกบอร์ดเกมต่างๆพวกจิ๊กซอว์พวกอะไรอย่างนี้ที่อยู่ๆคริสก็ไปนั่งเล่นอยู่ตั้งนานปล่อยคนอื่นเขาทำงานกันไป
ใช้ที่สภาพดีอยู่ด้วยนะคะ ที่ยังไม่พัง
เราได้ไม่เถียง
สำหรับหนังสือเก่าของคุณผู้ชมทุกคนมีค่านะคะ สามารถมาร่วมบริจาคหนังสือทุกประเภท ให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนได้ ที่มูลนิธิกระจกเงาซอยวิภาวดี 62 ค่ะ กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการตามติดชีวิตดาวกับการตามติดหนุ่มคริส เดอะสตาร์ 9ค่ะ และตอนนี้ก็เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วกับกิจกรรม อาสาบริจาคอ้อมแขน ซึ่งเป็นการเอารูปของน้องๆที่หายไป มาร่วมถ่ายภาพกับศิลปินดารา หรือบุคคลที่มีชื่อเสียง ลงประกาศในโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ตามหาเด็กหายนั่นเองค่ะ
เป็นขนาดนั้น รู้ไหมเขารออยู่นานแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
รู้ไหมเขาคอยเธอคนเดียว
ที่มันล้อเล่นล้อเล่นนะ
รู้ไหมเขารอให้แลเลี้ยว
วันนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะทำกิจกรรมดีๆกัน เป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้
ก็ รู้สึกเป็นสุขครับก็ได้คัดแยกหนังสือเพื่อให้รีไซเคิลแล้วให้น้องๆได้ช่วยใช้ต่อได้มาช่วย ทางเด็กที่ยังหายตัวอยู่ ได้ช่วยเปิดเผยให้สื่อรู้ว่ายังหาอยู่ช่วยกันหาด้วยครับก็ ครับรู้สึกดีครับ
นะคะก็พี่หมอเก่งแล้วคะวันนี้เป็นไง
ดีครับดีเพราะว่าจากที่มาทำพวกเกี่ยวกับ ช่วยเหลืออะไรพวกนี้พวกการบริจาคพวกอะไรพวกนี้ครับจริงๆผมอาจจะเห็นปัญหาสำคัญเลยก็คือว่าช่องทาง ส่วนใหญ่คือเรื่องของช่องทางเลยว่าคนเราเนี่ยจริงๆผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนนะครับมีจิตอาสาแล้วก็มีความเมตตากรุณาอยู่ในตัวเองครับ แต่ว่าไม่รู้ ว่าจะมาทำที่ไหนจะมาทำอย่างไรจะติดต่อยังไงอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยการช่วย แชร์ภาพน้องๆที่หายอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็น ความดีที่เราทำได้ง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆต้องฝากถึงคนที่แชร์ภาพด้วยครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแชร์ภาพที่เจอแล้วต้องตรวจสอบดูนิดนึงเวลาเราจะแชร์อะไรหรือจะพูดต่ออะไรคือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแชร์ภาพอย่างเดียวครับการที่เรารับข้อมูลเข้ามาแล้วเราจะส่งต่อให้คนอื่นนะอยากให้ช่วยวิจารณญาณช่วยวิเคราะห์ข้อมูลนั้นด้วยนิดนึงนะครับว่ามัน จริงหรือไม่จริง
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาทำกิจกรรมดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ได้พาคริสมาทำในการคัดแยกหนังสือนะคะ หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่มีเด็กหายที่เยอะมากๆเลยในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่เขาอิ่มอกอิ่มใจใช่ไหมที่ได้ทำความดีนะคะ วันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะคะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคริสโตเฟอร์จุลธานรอยเชฟ มากๆเลยนะครับที่ได้มา ร่วมทำความดีกับพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีจิตอาสามากขึ้นแล้วก็โดยทั้งตัวพวกเราสามคนด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ